ดูดวงสามวันเกิดต่อไปนี้ ดวงชะตารุ่งเรือง ร่ำรวย ประสบความสำเร็จ
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูดวงชะตากัน คนที่เกิดสามวันเกิดต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตารุ่งเรือง ร่ำรวย ประสบความสำเร็จนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยหากเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงแบบนี้ เพื่อนๆสามารถทักเข้ามาได้ จะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเลย จากวันเกิดแรกนะครับ ก็คือคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ คนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยผลบุญอันใดนะครับที่คุณเคยได้สร้างมานะครับ ไม่ว่าคุณจะทำดีกับคนอื่นๆ ทั้งช่วยงานเพื่อนนะครับ ช่วยเหลือเพื่อน พูดดีกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรือทำอะไรก็แล้วแต่นะ สิ่งใดที่เป็นความดีที่คุณเคยทำมากำลังจะแสดงผลให้คุณรุ่งเรือง ร่ำรวย ประสบความสำเร็จ พ้นจากอุปสรรคปัญหา พ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับ คนเกิดวันจันทร์เนี่ย ถ้าหากคุณทำดีอยู่แล้ว ขอให้คุณทำดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าหากคุณยังรู้สึกว่าตัวเองทำได้ไม่ดีพอเนี่ย แนะนำว่าให้ทำให้มันดีขึ้นเนาะ แล้วคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ วันเกิดที่สองครับ คือผู้ที่เกิดวันอังคาร ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ ดวงชะตาของคุณในช่วงนี้นะครับ ถือว่ามีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องของการงานนะครับ มีโอกาสมีรายได้มากถึงสามทางนะครับ มีรายได้เข้ามามากยิ่งกว่าเดิมนะครับ สิ่งใดที่ทำดีอยู่แล้วนะครับ ก็ให้ขยับขยายงานไปนะครับ สิ่งใดที่ไม่ work นะครับ ก็ต้องลอง adapt ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ จะได้มีสิ่งดีๆเข้ามามากยิ่งกว่าเดิมนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับ ต่อมาวันเกิดที่สามครับ คือคนที่เกิดวันพุธนะครับ คนที่เกิดวันพุธช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยเหนื่อย อาจจะรู้สึกท้อๆนะครับ อาจจะรู้สึกตึงๆ อาจจะรู้สึกเครียดๆหน่อยนะครับ แต่ขอให้คุณอดทนต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาและสิ่งร้ายๆทั้งหลายในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าคุณผ่านมันไปได้นะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ ที่คุณคาดหวังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณมุ่งหมายนะครับ จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน จะรุ่งเรืองร่ำรวย รับทรัพย์ รับเงินรับทองอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่รู้สึกว่าตัวเองในตอนนี้ท้อหมดไฟนะครับ ผมแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยนั่งสมาธินะครับ การนั่งสมาธิเนี่ยเป็นการเคลียร์อารมณ์ เคลียร์จิต เคลียร์ความเครียด เคลียร์สิ่งร้ายๆทั้งหลายที่อยู่ในตัวเราออกไปให้หมดนะครับ พยายามอย่ายึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดนะครับ ให้ดูจิตของเราเป็นหลักนะครับ หรือใครอยากสวดมนต์นะครับ ก็ผมมีคาถาดีๆนะครับ แนะนำมาให้สวดนะครับ นั่นก็คือนะโมพุทธายะนะครับ คาถานี้เป็นคาถาเรียกได้ว่าผมเองก็สวดประจำนะ สวดในใจบ้างก็ดีนะครับ สวดอา ออกเสียงบ้างก็ดีนะครับ แล้วแต่เอาที่เราสะดวก เอาที่เราไหวนะครับ สวดห้าคำนี้พยายามสวดให้ได้ทุกวันนะครับ พยายามสวดให้ได้ตลอด พยายามสวดให้ได้เรื่อยๆนะครับ จะรุ่งเรืองร่ำรวย รับทรัพย์นะครับ ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ สุดท้ายนะครับก็ขออวยพรให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปังประสบความสำเร็จนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าและถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ